สวัสดีค่ะ มิวจากแผนกลูกค้าสัมพันธ์ Toyota Rich นะคะ ทุกท่านที่ใช้รถอยู่แล้วเนี่ยก็คงจะทราบดีอยู่แล้วใช่ไหมคะว่ายางปัดน้ำฝนของเรา มีอายุการใช้งานอยู่ที่ 6 เดือนหรือว่า 1 ปีค่ะ และยิ่งเราใช้รถบ่อยๆนะคะ จอดรถตากแดดไว้เป็นเวลานาน จะยิ่งทำให้ยางเกิดการแข็งกระด้างแล้วก็เสื่อมสภาพได้อย่างรวดเร็วนะคะ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงนะคะ ว่ายางปัดน้ำฝนของเราเสื่อมสภาพแล้วหรือยัง มีด้วยกัน 3 วิธีดังนี้ค่ะ 1 นะคะ เมื่อเราเปิดใช้งาน ใบปัดน้ำฝนจะมีอาการฝืดหรือว่าสะดุดค่ะ 2 ใบปัดน้ำฝนจะมีเสียงดังระหว่างที่เราใช้งาน แล้วก็ 3 นะคะ เราลองเอานิ้วจิ้มลงไปดูค่ะ ถ้าหากว่ายางมีการเด้งขึ้น ก็แสดงว่ายางใช้งานได้อยู่ แต่ถ้าหากว่าเราจิ้มแล้วยางไม่คืนสภาพเดิม ก็แปลว่ายางเสื่อมสภาพแล้วนั่นเองค่ะ และข้อควรระมัดระวังในการใช้ยางปัดน้ำฝนที่เสื่อมสภาพนะคะ นอกจากจะทำให้มีเศษหินดินทรายติดอยู่แล้ว จะทำให้การทำความสะอาดของรถคุณนั้นไม่สะอาดนะคะ และนอกเหนือจากนี้แล้วอาจจะทำให้บานกระจกได้รับความเสียหาย บดบังทัศนวิสัยทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ด้วยนะคะ และวิธีการดูแลก้านปัดน้ำฝนอย่างถูกวิธีนะคะ 1. หลีกเลี่ยงการจอดตากแดดเป็นเวลานานค่ะ 2. เมื่อต้องจอดตากแดดจริงๆแล้ว ไม่ควรยกก้านปัดน้ำฝนขึ้นนะคะ เพราะว่าจะทำให้ยางเสื่อมสภาพได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็ 3 เมื่อต้องทำความสะอาดค่ะ ให้ใช้ผ้าสะอาดชุบน้ำเช็ดอย่างเบามือค่ะ และสำหรับทุกท่านนะคะที่มีความสนใจอยากจะเปลี่ยนใบปัดน้ำฝนหรือว่ายางปัดน้ำฝนค่ะ สามารถเข้ามาติดต่อที่โชว์รูม Toyota Rich โชว์รูมใหญ่เยื้องวัด7ยอดได้เลยนะคะ หรือว่าติดต่อตามเบอร์โทรศัพท์ตามนี้ได้เลยค่ะ ในวันนี้นะคะต้องขอฝากทุกท่านนะคะ ติดตามเพจ Facebook แล้วก็ YouTube ของทาง Toyota Rich เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆสำหรับคนรักรถในวันนี้ค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ